คอลัมน์คันปากโดยเจ้าพระพาย สวัสดีวันสงกรานต์ ช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเพื่อกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว เนื่องจากเป็นวันหยุดยาว หลายคนเตรียมตัวเป็นสัปดาห์ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงเทศกาลไม่ว่าไปที่ใดของประเทศไทยรถก็จะติด วันหยุดยาวปีนี้ยาวติดต่อกัน 5 วัน แต่วันสำคัญมี 3 วัน ได้แก่ วันที่ 13 เมษายน ตรงกับวันผู้สูงอายุของประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกหลานได้กลับไปหาญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน ส่วนวันที่ 14 เมษายน คือวันครอบครัว ใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัวนั่นเอง และวันที่ 15 เมษายน คือวันเถลิงศก ถือว่าเป็นวันเริ่มจุลศักราชใหม่ หรือวันปีใหม่นับแบบไทย อย่างที่ทราบกันอีกว่าช่วงวันหยุดยาว ต่างคนต่างกลับบ้านไปหาครอบครัว หรือทำกิจกรรมที่เป็นการพักผ่อน เพราะเป็นช่วงที่ได้หยุด ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ช่วงเทศกาลนี้ ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองก็ว่าได้ แต่คนที่เป็นสสบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาออกงาน เพราะได้ไปเจอพ่อแม่พี่น้อง ทั้งในพื้นที่ และได้พูดคุยต่างๆ นานา หนึ่งในสสที่ไม่ว่าเจ้าตัวจะเป็นตำแหน่งใด ก็ไม่เคยถือตัว นั่นคือรัฐมนตรีน้ำจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสส101 ที่ล่าสุดเจ้าตัว ได้อวยพรประชาชนชาวไทยในช่วงสงกรานต์อย่างเป็นกันเองว่า สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ พร้อมทั้งหันมาถามผู้สื่อข่าวว่าเอาซาวด์แทร็กไหม รัฐมนตรีน้ำก็กล่าวต่อไปเป็นภาษาอีสานว่า สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ขอให้ช่วงสงกรานต์พี่น้องมีความสุขมากๆ ผู้ใดเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ใช้เวลากับครอบครัวในช่วงวันหยุด และรัฐบาลพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงสงกรานต์ให้สนุกอย่างเต็มที่ พร้อมแชร์โมเมนต์กลับบ้านจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อให้คนได้ชมกัน โอ้โห บอกได้เลยว่าแค่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา น้ำได้ไปร่วมกิจกรรม 5 ที่ สมแล้วกับที่ได้รับการเอ็นดูจากประชาชน เพราะเป็นทั้งสสและรัฐมนตรี แต่ก็ไม่เคยถือตัวจริงๆ